วันนี้กินเจวันสุดท้ายนะคะ ทุกศาลเจ้าเขาจะมีพิธีโก๊ยห่านหรือพิธีสะเดาะเคราะห์นะคะ อันนี้เราจะมีเป็นตัวแทนของแต่ละคน เอ่อแยกผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็เขียนชื่อเราลงไปนะคะ สองทุ่มเขาจะเริ่มพิธี ก็จะมีอันนี้เป็นสถานที่ในการทำพิธีนะคะ คือพระเขาจะยืนสองข้างฝั่งนะคะ ส่วนพวกเราก็จะขึ้นบันไดไปแล้วก็ข้ามสะพานนี้ไป พร้อมทั้งตัวแทนของเราก็คือยื่นยื่นอันนี้ให้ให้ให้พระท่านเอาไว้ทำพิธี พอเราขึ้นบันไดไปเนี่ย ต่อจากนี้ไปก็คือสิ่งเลวร้ายทั้งหลายก็จะผ่านพ้นไปหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหลังจากข้ามสะพานนี้ไปนะคะ พอพระทำพิธีอันนี้เสร็จเขาก็จะแห่ขบวนไปที่สะพานหิน เอาตุ๊กตาตัวแทนเรานี่แหละ ไปทำพิธีที่ปลายแหลมสะพานหินจ้ะ เสร็จพิธีแล้วครับ